เอาเข้าปากแป๊บเดียวยาย มาเลยจุมตรี ไหนดูดิ
นี่ไง
เอาดูดึงออกมา
นี่
ยังไงโอ้โหนี่หนูนานะหนูนาชลบุรีนะ
เออ
หนูนาชลบุรีนะโอ้โห
เนี่ยขอบคุณมากๆเลยหนูนาลูกหนูนา
เออ เออ
หวานมากเลยนะปูอ่ะ
เหรอ หลุดนิ้วเหรอ
หวานมากนี่
นิ้วเหรอ
นิ้วมันกินนิ้วไปนิ้วหนึ่ง
เออ
รอเจียนอยู่ไม่มาสักที
อ๋อ
ก็เลยกินไปอันเดียวกินไปข้ามเดียวเนี่ย
เหรอ
<laughs> เนี่ย เดี๋ยว
กินแค่นี้พอเนาะ
นี่
เอาแค่นี้พอนะ
ต้องแกะให้มันหลุดออกมาเสียดาย
ไม่เธอกินแค่นี้พอนะทั้งถุงนี่ประมาณกี่ตัว เธอกินแค่นี้พอนะ
โอเค
อยู่ได้หรือยัง
ได้แล้ว
แค่นี้เราอ่ะอยู่
เนื้อหวานมากเลย
เขาเรียกอยู่พอกินเนาะ
พออยู่พอกินก้ามหนึ่ง <laughs> ที่เหลือเจียนหมด <laughs>
ไปถึงกล้ามเลยไปแค่ขาเดียวเอง
ไป เดี๋ยวไปนั่งกินบ้าน
กินตรงนี้แป๊บเดียว
อ้าวกินได้งั้นน่ะ
แป๊บเดียวแม่แป๊บเดียวแม่นั่งแป๊บเดียวแม่ ไม่มาไม่มาไม่มา